อ่ะ ขณะนี้เราอยู่ใน Camry Hybrid นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาสตาร์ทกันนะครับ เหนื่อยร้อน บ่นหน่อยขออภัยด้วยนะ เพิ่งถ่ายมาสองคันนะครับ มาดูกันต่อเลยนะ อย่าเบรก กด ปล่อย ติดแล้วนะฮะ ติดแบบไม่รู้เรื่องรู้ราวเลย ติดแบบเงียบๆนะไฮบริดเนี่ย เนี่ย เนี่ยเห็นไหมมันก็จะขึ้นเอง รอสักห้าวินะ มันติดเหมือนไม่ติดอ่ะ <laughs> พี่งงไหมใครที่ไม่เคยขับไฮบริดเนี่ยเฮ้ยติดแล้วเหรอ นี่ติดแล้วเหรอเนี่ย ผมก็ยังงงอยู่นะ อ่ะวันนี้เรามาถ่ายข้างในก่อนนะครับ แอร์ก็จะเป็นดูโอนะ คันนี้อ่ะมาเลยครับ เป็น Toyota Camry Hybrid นะ โอ้เดี๋ยวลมแอร์มันน่าจะเข้าอยู่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ ผมขอเบาแอร์ก่อน นี้เป็น Toyota Camry Hybrid นะ สองจุดสี่ ดี วี ดี สีขาวมุกนะครับ ปี สองพันสิบ นะฮะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะ ย้ำว่า สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ ก็จะได้เต็มฟรีดาวน์นะ ตกข้างงวดอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ บาทนะครับ ก็เลขไมล์ก็อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ก็คันนี้ต้องบอกว่ารถพร้อมใช้นะฮะ เป็นรถยอดประหยัดแล้วก็สุดยอดเทคโนโลยีนะครับ ในราคาประหยัดนะฮะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ เป็นพวงมาลัยลายไม้นะฮะ ดูดีนะครับ อ่า ปุ่มไม่ถลอกนะฮะ ปุ่มก็อยู่ครบนะฮะ ตรงนี้มือคนขับเดิมมันน่าจะตัวนี้แต่ถือว่าอันนี้เป็นน้อยมากนะครับ บางคันนี่มันมันมันหายไปหมดเลยนะดำแต่คันนี้ถือว่าเป็นน้อยเป็นเรื่องปกตินะครับ คือคนขับเขาจะขับเงี้ย มันก็ถูทุกวันทุกวันมันก็เป็นประมาณนี้นะ แต่ถือว่าเป็นน้อยมันน้อยมากๆนะ บางคันนี่มันไปหมดเลยนะ ทั้งแถบเนี่ยดำเห็นชัดนะแต่คันนี้นิดนึงนะครับ ไม่เป็นอะไรเยอะนะครับ ก็แอร์เย็นนะครับ แล้วก็พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะแอร์แบ็ก เอ บี เอส ครบนะครับ ก็ปุ่ม push start อย่างที่ผมบอกไปนะกุญแจรีโมทเปิดท้ายได้นะแจ้งเตือนโน่นนั่นนี่อะนะแอร์เย็นนะครับแอร์เย็นก็แปลกนะ เดี๋ยวแต่แต่แต่วันนี้เดี๋ยวผมไล่จากข้างในนะครับ มันร้อนนะมานั่งข้างในก่อนนะครับแล้วค่อยไปข้างนอกกันนะครับ อันนี้ก็นี่ประมาณนี้นะฮะ เนี่ยฮะ อ่านี่เปิดเปิดนี่ก็ไฟตรงนี้ก็จะติดนะ นี่เห็นไหมอ่า นะครับ ก็กระจกเช็คกระจกก่อนนะกระจกออโต้นะฮะ เซนเซอร์นะครับ มี cruise control นะเซตความเร็ว นะฮะปรับออโต้ไอ อุณหภูมิแอร์ได้จากตรงนี้นะครับ เสียงเริ่มออยแล้วนะถ่ายคันที่สามนะ อ่าเบาะเซตได้นะมี memory ไว้เซฟ ตำแหน่งของเบาะนะคนหนึ่งเช่นเราขับ เราก็ปรับไว้นะฮะเซตไว้ปุ่มหนึ่ง แฟนขับก็เซตไว้ขึ้นมาก็กดปุ่มได้เลยนะประมาณนี้ นะฮะ กระจกออโต้ได้นะครับมันบอกว่าออโต้ได้นะฮะ พับออโต้นะฮะ central lock นี่ฮะ ลายไม้สวยๆนะครับแอร์เย็นนะ เรื่องแบตเตอรี่นะครับลูกค้าเพิ่งเปลี่ยนมาเมื่อปีสองปีที่แล้วนะลูกค้าเดิมเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับหายห่วงได้เลยนะครับ ใครกลัวเรื่องแบตก็ลองศึกษาดูก่อนหรือว่ามาคุยรายละเอียดกับพี่แบงค์ได้นะครับเพราะว่าแบตเตอรี่เนี่ยใช้ได้ไปไปเป็นสิบสิบสิบปีนะใช้ดีๆก็เกินไปกว่านั้นอีกนะครับ เท่าที่ผมได้สอบถามมานะ พี่เรื่องแบตเป็นยังไงบ้างอะไรยังไงนะครับ ก็พี่แบงค์ก็ได้ บอกว่าแบตเนี่ยลูกค้าเดิมเพิ่งเปลี่ยนมาเมื่อปีสองปีที่แล้วนะครับแล้วผมก็ถามว่าแบตเนี่ยมันใช้ได้ไปประมาณเท่าไหร่อ่า โดยทั่วไปเนี่ยสิบปีนะครับแต่ถ้าดูแลดีๆก็เกินนั้นนะครับ อ่าหายห่วงได้เลยนะครับคือเราใช้ไปสัก แปดเก้า ปีก็ขายเลย <laughs> ประมาณไม่ใช่นะครับก็เช่นนะถ้าจะเปลี่ยนแบตนะครับผมแนะนำว่าใช้ไปปีนึงก็เก็บเงินสักหมื่นนึงเก็บไปเรื่อยๆนะถึงสิบปีก็ได้ละนะ <laughs> ก็ลองไปดูครับผมก็ไม่รู้ว่าราคาแบตลูกนึงประมาณเท่าไหร่แต่หลายคนก็น่าคิดว่าราคาน่าจะสูงอยู่ซึ่งผมก็คาดว่าน่าจะราคาอยู่ราวๆ เจ็ดแปดหมื่น น่าจะได้อยู่ นะครับก็ลองดูก่อนนะลองศึกษาข้อข้อมูลดูนะครับเผื่อใครที่อยากเล่นไฮบริดนะแต่คันนี้ผมต้องบอกว่าเป็นรถที่ รถสวยแล้วคนก็ใช้เยอะนะใช้ดีประหยัดน้ำมันแล้วก็มีเทคโนโลยีของ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ วีดิม ผมอ่านถูกไม่ถูกไม่รู้นะต้องขออภัย วีดิม เป็นระบบการควบคุมการทรงตัวและระบบความปลอดภัย เอ บี เอส ที อาร์ ซี วี เอส ซี อี บี ดี อี พี เอส อยู่ในตัวเดียวกันซึ่งพี่แบงค์บอกว่าคันใหม่เนี่ยจะไม่ค่อยมีเพราะระบบเนี้ยแพง <laughs> ว่างั้นอันนี้รายละเอียดยังไงก็มาคุยมาดูรถแล้วก็คุยรายละเอียดกับพี่แบงค์อีกทีนะฮะสำหรับใครที่อยากคุยเรื่องรถนะครับซึ่งผมก็ได้ข้อมูลเบื้องต้นมาเพียงเท่านี้นะครับผิดพลาดยังไงต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะฮะต้องบอกก่อน <laughs> นะฮะ เออนะฮะ ก็ คันนี้ราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทผมว่าโอเคเลยนะ โอ้ได้ขับ Camry Hybrid เนี่ยซึ่งดูดีมากๆนะฮะ ตกข้างวันก็ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ บาทนะครับอ่า นี่เรา
วัดละสองพวง
ปรับเอฟ เอ็ม ได้เลย
พวงละสองเล่มก็จะมีหนังสือจากเกรดที่
เนี่ย เนี่ย ปรับบลูทูธนะ เอ เอ็ม นะฮะ เอฟ เอ็มสองนะฮะ
เป็นหนังสือจากกรีก
เปลี่ยนคลื่นนะฮะ กดค้างไปเลยเนี่ย กดปุ๊บมาปั๊บ เนี่ย
เรียนวรรณกรรมเยาวชนนิยาย
เนี่ย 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 เจอแทบทุกคลื่น
คุณพ่อชอบ
เนี่ย อ่ะโอเคประมาณนี้
เพื่อประเทศไทยของเรา
นะแล้วก็รู้สึกจะมี
สวัสดีครับ
กล้อง มีไหม ไม่มี คันนี้ไม่มีกล้องนะ มีเซ็นเซอร์มาแทน อ่า แล้วก็แอร์ ปรับแอร์จากตรงนี้ เบา เพิ่ม เนี่ย โล โลต่ำสุดนะฮะ นี่ แล้วก็กดตัวนี้ออก
ท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงของกองทัพบกนำเสนอสาระข่าวสารบันเทิงเพื่อความมั่นคงและความปลอดภัยสาธารณะ
มันจะได้เท่ากัน นี่เห็นไหม นี่เห็นไหม แอร์ออโต้ เอ้ย เดี๋ยว กล้องผม กล้อง กล้องผมไปละ อ่ะ ขอเบาก่อน ก็ประมาณนี้นะฮะ เนี่ย ปุ่มไม่ถลอกไม่อะไรเลย โดยปกติตรงเนี้ยมันจะถลอกอย่างเงี้ย ถลอก แต่ตรงนี้ไม่เลยนะครับ ดูดีมากนะ สตาร์ท แอร์ auto นะฮะ auto กดทีเดียว ลมแอร์น่าจะเข้ามาอยู่ เนี่ย ฮะ โอ้เย็นเย็น การันตีแอร์เย็นฮะคันนี้ มีพัดลมเป่าเบาะนะฮะ เนี่ยฮะ นี่เห็นไหม แล้วก็มี ม่านบังแดดไฟฟ้านะ อ่า กระจกตัดแสงนะครับ แล้วก็อะไรอีกอะ ผมมั่วหมดแล้ว ตอนนี้มันร้อน <laughs> มั่วเลย นะ รีวิว รีวิวกลับกันนะครับ เดี๋ยวผม อ่า ลายไม้สวยๆนะครับ มีเล่มคู่มืออยู่ครบนะฮะ นี่ฮะ รีวิวให้ใหม่นะครับ วันนั้นรีบหน่อยเพราะว่าพี่เขาจะรับรถหรืออะไรสักอย่างนี่แหละนะฮะ ก็ลายไม้สวยๆนะครับ ปรับตรงนี้ได้เลย นี่ฮะ กดปุ๊บมา สวยมากใหญ่มาก ตัวนี้ผมก็ชอบนะ มันปรับนี่ลื่นเลย เนี่ยฮะ นี่ก็เลื่อนได้เห็นไหม เออ ดูเลื่อนนะ เอนนอนไป เนี่ย ลื่น โอเคนะครับ ถือว่าสมบูรณ์ นะฮะ แอร์เย็น แจรีโมทนะครับ เดี๋ยวผมจะ สตาร์ทไว้ แล้วก็เราไปดูข้างนอกกัน ผมจะเปิดไฟด้วย โอเค ไปดูข้างนอกกันเป็นไงบ้าง โอ้โห ข้างนอกนี่เปิดประตูมา เปิด รู้สึกถึงอากาศฟ้ากาเหว <laughs> นะอ้าวโอเคเดี๋ยวเราไปดูข้างนอก รอบเครื่องนิ่งมากนะ ตอนนี้มันเป็นแบตนะ เนี่ย เลขไมล์อยู่แสนหกหมื่นนะครับ ประมาณนี้นะ นะฮะ สมบูรณ์ โอเค จะไปดูภายนอกกัน อ่า ก็ประมาณนี้นะฮะ สีขาวมุกไฮบริดนะครับ เซ็นเซอร์หลัง สี่ จุด นะฮะ สเกิร์ตรอบคัน อ่า มีสปอยเลอร์ดอกยางเต็ม สี่ เส้นนะฮะ เสียงผมเริ่มอ่อยแล้วนะแอร์แบ็กสี่จุดนะฮะ อ่า เนี่ย ดิสเบรกสี่ล้อนะฮะ มี เอ บี เอส ครบนะครับ ก็ เซ็นเซอร์รอบคันนะ จอ ดี วี จากโรงงานแล้วก็เบาะหน้านะ เบาะหนังแท้นะไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะครับ ครบ จบครับไฟฟ้าติดฟิล์ม ไฟเลี้ยวต้องจบมองข้าง อ่า ดอกยางเต็ม อ่าสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมไปเปิดนี้ให้ดูด้วย เปิดห้องเครื่องนะ สมองผมเริ่มไปละ ปกติคือถ่ายสองคันนะ วันนี้ถ่ายสามคันนะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะ นี่ประมาณนี้ เซนเซอร์หกจุดนะ รอบคันมีไฟตัดหมอกนะครับสเกิร์ต สีขาวมุก อ่า ก็สวยน่าใช้อยู่เนาะนะฝากคอมเมนต์ติชมได้นะครับ ใต้ล่างคลิปเลย นะผมเริ่มเพลียละ <laughs> พลังงานหมด เออ ไฟ อ่าโปรเจคเตอร์ซีนอนนะครับ ไฟตรงนี้ก็ออกฟ้าๆหน่อยให้รู้เป็นตัวไฮบริดนะครับ รุ่นนี้สวยมากนะครับ รถสวยเนาะขนาดแปดปีแล้วยังไม่ดูดูไม่ไม่ตกยุคนะรถสวยมากนะ สมเขาทรงมันสวยอะนะฮะ นี่ฮะโอเคเดี๋ยวเปิดฝากระโปรงกับท้ายให้นะ ข้างหลังก็ประมาณนี้นะฮะนี่ก็เป็นที่เก็บแบตเนาะแบตเตอรี่นะฮะนี่ตะข่ายนะครับ ไม่สวยดูดี เซนเซอร์สี่จุดนะฮะ ข้างหน้าอีกสองเป็นหก อันนี้ก็เออ เปิดยากหน่อยนะ ยางไหลเนี่ยอยู่ครบ ขอไม่เปิดนะขี้เกียจ <laughs> มาดูเอง <laughs> โอเคนะ <laughs> มันเปิดยากอะพี่แล้วผมถือกล้องตัวหนึ่งต้องขออภัยด้วยนะฮะเนี่ยแม่แรงอยู่ เนี่ยมันต้องเปิดมันต้อง อ่ะนะตามนี้นะขออภัยด้วยนะครับ ถ่ายคนเดียวมือเดียวนะอีกมือมันไม่ถนัดนะครับ ก่อนนี่แบต แบตโอ้ยแบตอยู่ข้างหลังเนาะเท่ดี นะครับอ่ะ ประมาณนี้นะฮะ Camry สีขาวมุกนี่มันสวยจริงๆมันดูดีอ่ะนะต้องบอกว่ารถดูดีอ่าอะไรอะไรยังไงมาคุยกันที่ร้านได้มาดูรถก่อน ถูกใจไม่ถูกใจนะฮะ อึ๊บ อันนี้เป็นโชค แล้วก็จะแถมใบไม้นะไม่ใช่นะครับ รถ รถมันอ่าพื้นที่จำกัดนะไม่ได้ล้างนะครับมันก็โอ้ยแต่ห้องเครื่องเต็มสะอาดสะอ้านดูดี นะฮะ เก็บออกก่อนนะ ก็ประมาณนี้ น็อต อ่า สงสัยอะไรยังไงมาคุยรายละเอียดกันที่ร้านได้คุยกับพี่แบงค์ได้เลยนะเรื่องรายละเอียด นะ ผมจะไม่ค่อยถนัดนะ <laughs> ผมจะรีวิวแล้วก็โม้อย่างเดียว นะ ตอนรายละเอียดก็มาดูเอานะมาคุยกับพี่แบงค์อ่ะนะ รถอะไรยังไง ลูกค้าเดิมเป็นใครอะไรยังไงรถแบบใช้ได้เท่าไหร่ เป็นยังไงบ้างอะไรยังไงโอ้มาคุยเอาพี่ <laughs> คนรีวิวไม่ชิวจัง นะ เออ ผมโม้อย่างเดียวนะต้องบอกก่อนนะ เออ ส่วนที่สงสัยอะไรไงเดี๋ยวผมให้คุยกับทางพี่แอนกับพี่แบงค์นะครับ อ่ารายละเอียดตัวรถเนาะจะเชิงลึกนะครับผมผมก็ถ่ายเบื้องต้นรีวิวสภาพโดยรวมราคา นะ ประมาณนี้นะ อ่า คันที่เห็นเหมือน ที่พี่เห็นในคลิปนี้คันตัวคันจริงก็เป็นอย่างนี้ครับอ่ามาดูได้เลยนะฮะ Camry Hybrid นะฮะ สวยมากนะห้องเครื่องทรงเขาสวยเนาะ คือดูยังไงก็ดูไม่โทรมไม่ตกยุคไม่ตกรุ่นน่ะ นะมีแผ่นกันความร้อนไม่เย็น นะดูแลดี ห้องเครื่องเต็มนะแบตประหยัดน้ำมัน นะ แต่เท่าที่ผมสังเกตคือพี่ๆหลายคนจะเป็นห่วงเรื่องแบตซะมากกว่านะครับ ก็ลองลองอย่างที่ผมบอกไปนะลองศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมนะ จากอินเทอร์เน็ต หรือถ้ามาดูรถก็สอบถามกับทางพี่แบงค์พี่แอนได้นะครับ นี่นะ โอ้ชอบจริงๆนะ สวยอะนะสี่แสนสี่ สี่แสนเท่าไหร่นะตะกี้สี่แสนสี่หมื่นเก้าพันบาทได้ขับ Camry เท่ากับ Accord เลยพี่เลือกได้สองคันเนี้ยจะเอาไฮบริดหรือไม่ไฮบริดถ้าไม่ไฮบริดไป Accord <laughs> ราคาเท่ากันเลย แต่คันนี้ ปีก็เท่าๆกันนะฮะ อ่า สวยแบบสวยแบบต่างกัน อันนี้สวยแบบ มันบอกไม่ถูกนะ แต่นั้นมันสวยแบบหรูดูดี แต่คันนี้สวยแบบ มันสวยแบบ มันบอกไม่ถูกอะแต่มันสวยอะอะไรอย่างเงี้ย เออเนี่ยทรงมันสวยมากนะครับ ชอบนะครับ โอเคนะ ก็รีวิวประมาณนี้นะฮะ เท่าที่ดูด้วยสายตาก็ไม่มีรอยอะไรเลยนะ ล้อนะฮะ ดอกยางก็เต็มนะครับ สเกิร์ตรอบคัน กระจกพับไฟฟ้านะฮะ ดิสเบรกสี่ล้อเลย เนี่ย รอยก็แทบไม่เห็นไม่มีรอยนะฮะ ถามว่าเล็กน้อยก็นิดหน่อยมีนะ แต่มันไม่ไม่ถึงกับน่าเกลียดอะไรนะ เรื่องปกตินะรถใช้งานจริงนะครับ มันดูดีอ่ะเนาะดูดีมันสวยอ่ะ น่าขับนะทรงมันสวยเลย นะ โอ้สี่แสนสี่หมื่นขับ Camry ป้ายแดงนี่ล้านกว่าเลยนะ ใช่ไหม ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> แต่คาดว่ามันต้องล้านกว่า นะตอนนั้นมาใหม่ๆกันเลยเนาะ Camry ตัวเนี้ย อ่ะโอเคนะ ผมไม่ไหวแล้ว สมองผมเบลอร์นะ เหนื่อยเพลีย พูดผิดพูดถูกอะไรยังไงต้องขออภัยนะครับ เดี๋ยวมารีวิวให้ใหม่นะครับ เดี๋ยวรอ ตอนนี้รถเข้ารัวๆนะฮะ Isuzu Fortuner Accord ตอนเดียว คันนี้ก็มานะ คันนี้ก็รอหน่อยนะ เดี๋ยวเก็บงานก่อน นะนี่ ผมว่าคันนี้เร็วเหมือนกันนะฮะ ทรงมันสวยเนาะโอเคนะ จบคันนี้นะครับ สนใจไงก็ทักแชท add ไลน์ได้นะครับ ร้านอยู่ลำลูกกาคลองหนึ่งเลยถนนลำลูกกาซอยเก้ามาร้านอยู่ซ้ายมือชื่อเต้นทาวิทย์อยู่ใต้ล่างคลิปนะมายังไงเบอร์ศูนย์แปดห้าสองสี่เก้าหนึ่งเก้าแปดเจ็ด สนใจขายรถส่งรูปรถเลขไมล์สำเนาทางไลน์ ทางไลน์นะครับ ติดต่อกลับนะครับชื่อเล่นเบอร์โทรนะเช็คราคาได้ไง จะให้พี่แอนติดต่อกลับไปนะครับ ผมไม่ไหวแล้วนะสมองผมไปแล้ว <laughs> ขออภัยด้วยนะครับ <laughs> ตายตายรีวิว พลังหมดนะเบอร์เมาแดดนะ ร้อน มั่วเลยทีนี้ <laughs> ขอบพระคุณนะครับ พี่ๆทุกท่านทุกคนติดตามกันมานะครับ เดี๋ยว คลิปหน้าเรามารีวิวอะไรนั้น ก็ กดติดตามไปแล้วกันนะครับ ไฟไหม้ที่ไหน นะโอเคครับผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ